กลืนน้ำลายก่อนเลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Medal of Honor Allied Assault part ที่ สิบสอง แล้วนะครับ กับกับผมนะครับ Domies Gaming นะครับ รับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้จะกลับมาใช้นะครับเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนไม่ชอบคำว่าครัสนะฮะ ไม่รู้ทำไมครับคำว่าครัสออกจะน่ารักจะตายปะโถอ่ะครับก็ครับวะ อย่างนี้ใช่ไหมครัสอุ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราขึ้นบนเอ่อ King Tiger แล้วมั้ง เออ น่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค ไป อ่า นี่อยู่บนรถถัง เอ้ยเอ้ยกลับ โอ้ย ต้อง ต้องกลับมาก่อน อ่า เอาตาม ตาม ตามทาง ตามทางนะ เออ ลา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  อืม อยู่ไหน ไหน ไหน นี่ นี่ไงเจอแล้ว เอ้ย อยู่ไหน เนี่ยข้างบน ข้างบน อืม ข้างบน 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 โอเค ไป ต่อ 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 พวกไหนเป็นพวกไหนกันแน่วะเนี่ยอุ้ยเอ้ย อะไรวะ อุ้ย บอมไอ้เหี้ย เล่นบอมเหรอวะ บึ้ม โอ้ย โอ้ย เละ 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 โอ้โห โอ้โห ข้างบน ข้างบน โอ้โห จัดหนัก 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 ไอ้พวกนี้จัดหนัก ไป ไปเลย เอ้ย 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 โอ้ย บังคับยากว่ะ เอ้ย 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 ไป ไปดิ อ่า นี่ นี่ อะไร อะไรจ๊ะ ว้าไม่เป็นไรอีกกำ ไป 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 คน อุ๊ย จากไหนวะ เอ้ย เอ้ย รถถัง แบะ เรียบร้อย เละ เละ โอ้โห ป้อมปืน ป้อมปืน แบะ เรียบร้อย ไป ตรงไหนต่อ นี่ใช่ไหมอ่า ลัด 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 ตรงไหนอีกมึงฮะ ตรงไหนอีก เออ โอ้โห ตรงนั้นเพียบเลยว่ะ บึ้ม มาดิ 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 มาเลย เออ เออ โอ้โห ตรงนั้น สาม สี่ตัว เอ่อ อ่ะ ไปต่อ ต่อ ต่อ รถถังกูจะพังแล้วไอ้เหี้ย ไปไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถือบอม ถือบอมใช่ไหมฮะ พวกนี้ โอ้โห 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 อืม บึ้ม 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 ไปอีก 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 โอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวอันตรายเลย เออ เอาก่อนเลย อ่า บึ้ม เฮ้ย ทำไมไม่โดนมาเลยวะ ไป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 เอ้ย ตัวตัวบอมนี่ตัวอันตรายเนี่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 ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเออเอาก่อนเลย ตัวปืนไม่เท่าไหร่หรอกฮะ ไอตัวบอมเนี่ยสิ อ่า แบะ เรียบร้อย ทับแม่งโอ้ยโอ้ยเหี้ยรถถัง อือโอ้โห รถถัง อือเขียวปี๊ดมาเลย เขียวปี๊ดเลย เขียวปี๊ดเลย ต้องทำลายครับ เอาให้ตายพวกเนี้ย อ่า ไปต่อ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  ตรงนั้น เอ้ย ป้อมปืนนี่ ป้อมปืนเหรอ เอ้ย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 มองข้างหน้าดิเอ้ย ตรงนั้นเป็นป้อมปืนนะฮะ ป้อมปืน เอาก่อนเลย ป้อมปืนเนี่ย เออ เรียบร้อย ไปไปไป ลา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 ตรงไหนอีกตรงไหนอีกอุ้ยข้างหน้านั่นมาอีกแล้วโอ้สองคันเลยครับ อืมทั้งเขียวทั้งเหลือง มาดิมาดิมาดิเอาเอายิงดิเฮ้ยยิงยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเลือดเหลือสี่แล้วเว้ยเอออย่าเครื่องพังอย่าเครื่องพังอย่าเครื่องพัง แบะเรียบร้อยเอาพังเลยชิบหาย เอามาเอามา เมื่อกี้ยังไม่รู้เรื่องเลยมามา บึ้มแบะเรียบร้อยโอ้โหพังไปแถบๆไปต่อต่อ ลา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  อยู่บนรถถังรู้สึกมีความสุขเหลือเกินเอ้ยตรงนี้อืมอ่ะยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยข้างบนไอ้ข้างบนไอ้ข้างบน ข้างบน ข้างบนไอ้ข้างบนนี่อันตรายเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย บึ้ม เรียงตัวเลยเรียงตัวไอ้ข้างบนนี่อีกปืนกลไอ้ปืนข้างบนนี่ปืนกล อืมเละเละ เละเป็นโจ๊กเลย นี่มัน King Tiger นะเว้ย รถถังที่ดีที่สุด ในฝั่งธนนะครับ อ้าวใช้นะครับอีกแล้วอ้าวกำนะครับนะครับอ่ะนะครับกันนะครับวะ มาเอ้ยเอ้ยป้อมปืนไอ้โอ้ อืมป้อมปืน ตรงนี้เป็นรถถังนะฮะรถถังมามามาอ้ายแบะ เอ พี ซี หรือเปล่าวะน่าจะเป็น เอ พี ซี นะฮะโอ้ตรงนี้หลุมบ่อเยอะนะครับต้องให้เออช่วยชาวบ้านมาช่วยเคลียร์นะฮะ ช่วงนี้ชี้แนะไม่ใช่แล้วอ่ะ เอ้ยอันแน่อันแน่ไอ้นี่ซุ่มซุ่มเหรอจ้าซุ่มเหรอจ้าไม่แดกกูหรอกมา อืมไอตัวบอมไอตัวบอมเอ้ยเนี่ยเนี่ยนอนนอนกลิ้งอยู่ตรงนี้ แบะเรียบร้อย กูเห็นกูเห็นนะเว้ย อุ้ยบอมบอมบอมตรงนี้ตรงนี้ บึ้ม ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ยังไงวะเนี่ยของมึงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยออกออกก่อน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  มึงต้องเข้าใจนะเว้ยมันบังคับยากอ่ะ อืมเละไส้แตกมึงไอ้บอมนี่ตัวหนึ่งไอ้นี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงจังเลยนี่เต็มหน้าเต็มตาเลยมึง ไปต่อเลยต่อเลยให้ไวเลย ตอนนี้เลื่อนเหลือสี่สิบเก้าแล้ว หมดไวเหลือเกินไอ้นี่ก็นอนนอนกลิ้งกลิ้งกลิ้งเอากลิ้งเข้าไปอ้าวทำอะไรไม่ได้หรอกกระสุนพวกเนี้ย ไอ้บอมบอมไอ้บอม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 ไอ้ตัวบอมไอ้ตัวดีเอ้ยเชี่ย มาจากไหนวะไอ้รถถังคันนี้ เอ้ยไม่มีโดนไม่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 โดนมาดิจอดิกูจออะ บึ้มเละ เละเละเทะเลยไป ลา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  ลาลาลาตรงนี้เป็นป้อมปืนนะฮะป้อมปืนอันตรายครับอันตราย แบะเรียบร้อยไปต่อ จะรอดไปเนี่ย ข้างหน้ามีอีก สองคันจำได้เลย ก็ค่อยไปค่อยไปเลยมึง เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บึ้มเอ้ยเอ้ยถอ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 ยล่นถอยล่น มาแล้วมาแล้วไอ้คันเขียวนี่ก่อนเลย บึ้มอ้าวไม่เป็นไรอีกเอ้ยทำไมมันกึดจังเลยวะออกก่อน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  อ่าไอ้ไปไปไปเออ ลาดเอาเล็งเล็งเอาเล็งเลยเล็งเลยมาแล้วมาแล้วสองคันอ้าวไปแล้วคันหนึ่งครับเอาโอ้ยพัง รอบที่สามครับมา ลาลา ช้าเหลือเกินรถถังกูเนี่ยฮะ ประสิทธิภาพดีแต่ว่าเคลื่อนไหวช้านี่ก็ไม่ไหวนะครับ ตอนแรกเลย อืมเอาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพังพังพังเอา พินาศพินาศชิบหายแล้วมึง อืมไอตัวบอมอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบอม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  โอ้ยไว้ไม่โดนกากว่ะ บึ้มเละ อุ้ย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 เฉียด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 ไอ้คาร์บอดี้ตัวหนึ่ง อ๋อ เละไป ต่อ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  เอาให้เละไอ้พวกเนี้ยเอาให้ไม่เหลือซาก ธรรมดามันก็มันก็จะเป็นซากแล้วเนี่ยบ้านแถวเนี้ย เอาให้มันไม่เหลือซากเลยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยปอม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 เบิ่มปอมปอมปืนปอมปืนอย่าอย่า นี่อีกนี่อีก นี่อีกนี่อีก ไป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  อืม ตายตายตาย ตรงไหนอีกตรงไหนอีก หลังไหนอีกเอ้ยไอ้บอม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 ไอ้บอมนี่อันตราย อ๋อไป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  หลังไหนอีกหลังไหนจะไฟกูอีกมา เอาหาหาเลยหาเลยเลื่อนเหลือครึ่งนึงแล้ว เหลือครึ่งแล้ว หลังนี้รู้สึกจะมี อ่า เอ๊ะเอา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 ยิงเอายิงเอายิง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 เอายิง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 ยังไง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  อืมยิงไม่เลิกเลยมึงรำคาญเสียเวลาคลิปกูไปต่อ ตรงไหนอีก ตรงไหนบีบอมนี่อันตรายครับนี่ปะวะตัวนี้ปะวะอ๋อกระสุนธรรมดาโอ้ยกระจอกทำอะไรไม่ได้หรอก ไปเลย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนั้นใช่ปะวะ โอ้ไม่ใช่ดีกว่าไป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  คิดคิดลึกไปเองคิดลึกไปเองอ่า ไอตัวนี่ไงนี่ไงไอ้ทำอะไรมันเอ๊ะมันทำอะไรอยู่วะ เอ้ยมันทำอะไรอะทำอะไรของมึงทำอะไรของมึงไปแล้วเอ้ยเหี้ยเอ้ยคันนี้คันนี้ อืมเออเออยังไงยังไงมามาดิมาดิมาดิไฟไฟอะไฟเอาไปก่อนกูไปก่อน อ๋อแบะเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนจะ อ้าวยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ยังไงอ้าวกูเอาเอาเอากูงงเอางงตัวเองไอ้ชิบหายเอาเอา ยังไงอ่า อ่า เดี๋ยวก่อนกูหาก่อนตรงตรงข้างไหนตรงไหนข้างหน้าวะเนี่ย อ๋อนี่ข้างหน้าอ๋อนี่ข้างหน้าโอเคเจอข้างหน้าเจอข้างหน้าแล้วโอเค มันมันต้องดูด้วยว่าตรงไหนเป็นข้างหน้านะฮะหัวปืนมันไม่ช่วยครับอะไร นี่อะไร กระโดดเลยมึง ตรงนี้เป็นป้อมปืนนะครับป้อมปืนอันตรายอันตราย เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี แบะเรียบร้อยไป ตรงนี้ครับสองคัน ยังไม่สามารถผ่านได้นะฮะ ลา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 เอ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วไอ้เขียวไก่เหลืองมาแล้ว ขอเรียกว่าไอ้เขียวไก่เหลืองแล้วกันบึ้มไม่โดนถอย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  พร้อมยังกระสุนพร้อมยังพร้อมแล้วใช่ไหมไป อืมยังยังยัง ยังไม่พังอีกยังหน้าด้านยังหน้าด้านอยู่อีก มามาอีก หมอบึ้มเรียบร้อยแล้วคันหนึ่ง คันที่สอง เฮ้ยมันมาจากไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนดักโดนดักข้างหลังอืมไป ปื้มไปกูไปแล้วกูไปแล้วไม่อยู่แล้วครับ ไปดีกว่าครับ อ๋ออุ้ยผ่านแล้วเว้ยเฮ้ย โอเค ยังยังมันยังไม่หมดป่าต่อ เกม save นะครับตอนนี้ checkpoint แล้วนะครับ อ่า อืม ยังไง ไปตรงไหนอีก สอดส่องสอดส่องสอดส่อง เป็นทางแยกนะครับตรงนี้ โอเคตรงนี้เอ้ยเอ้ยป้อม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 ข้างบนนี่อีก ข้างบนนี่อีก โอ้ ชาร์จแล้วก็ยิงเละเอ๊ะอะไรวะ ใครใครเล่นอะไรใครเล่นอะไรโอ้ยนี่ไงป้อมป้อมป้อมอย่างนี้ตรงนี้ อุ้ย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 ไม่โดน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  เอาเร็ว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 อืมไป go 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 ตรงนี้ทางทางโอ้มีมีมีก้อนหินขั้นอยู่ครับอ่า ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ตรงไหนมีป้อมอุ้ยรถถังเชี่ยรถถัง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  อันตรายเลยรถถังนี่อันตรายครับ อ๋อ โอ้ย อ๋อแบะเรียบร้อยกระจอก วนไปวนมานั่นแหละไอ้เหี้ย กูไปถึงไหนแล้วไอ้เหี้ยเออไปต่อเอ้ยตรงนี้ทางตันครับเดี๋ยวโอ้โหข้างบนเออไอ้ตรงนี้มีถังมีถังน้ำมันอยู่ครับ ใช้ประโยชน์บึ้มเละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ออกก่อนออกก่อนออกก่อน บึ้มเละไป โอ้โหไม่เหลือเลยว่ะเหลือแต่ต่อชิบหายไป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  อะไร โอ้กระกระกระสุนกระจอกไป ไม่สนครับไอ้พวกกระสุนพวกนี้ทำอะไรคิงไทเกอร์ไม่ได้หรอกครับ โอ้ยเย็ดเด้สองคันเลยเขียวเนี่ยโอ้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 ยใจเย็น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 ใจออกก่อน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  อืมไปแล้วคันหนึ่งคันหนึ่งไปแล้วคันหนึ่งไปแล้วคันหนึ่ง อีกอีกคันนี้อันตรายอีกคันหนึ่งอันตรายอืมออกออกออกก่อนออกก่อนไอ้พวกนี้แม่นด้วย อ๋อ บึ้มไปแล้ว เอาแล้วจะรอดไหมเนี่ย อ๋อ อ่ะแน่ยังออกมาอีก ออกออกมาอีกยังออกมาอีก ออกมาเหรอ ออกมาเหรอออกมาเหรอ ข้างหน้ามีใครอยู่ปะวะ ข้างหน้าอาจจะมีบอมซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ ตรงนี้เป็นเมืองร้างอีกหนึ่งเมืองนะฮะ บึ้ม อุ้ยอุ้ยอะไรวะเอ้ยอะไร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 อ๋อไปชนกำแพงนี่วะนึกว่าอะไร ปาต่อต่อต่อเลือดเหลือแปดแล้ว ชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ย สอดส่องสอดส่องสอดส่อง อาจจะมีรถถังซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับ อุ้ยรถถังนานพังเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย มา รู้สึกว่าทางที่จะไปมันมีอยู่สองทางนะครับ เราไปทางนี้นะครับเราจะลองไปทางหนึ่งดูบ้างตรงนี้นะครับ อุ้ยตรงนี้มีรถถังอยู่สองคันเอ้ยคันหนึ่ง เอาก่อนเลย โอ้อ้าวอ้าวอ้าว reload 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 แล้วก็ บึ้มเรียบร้อย เราเข้าไปดู Are you crazy? We can't go this way. อ๋อมันไม่สามารถไปทางนี้ได้ครับ สะพานมันถูกตัดนะครับต้องไปทางนี้ถูกแล้วมา ไป โอ้โหโอ้ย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 เกือบไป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 อ่าไม่แดกกูหรอก นี่ไอ้นี่อีก บึ้มเละ แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า บึ้มเรียบร้อยไป ขับตรงไปเลยฮะตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่กั้นที่ใช้จากที่ทำมาจากปูนนะฮะไม่สามารถไปได้นะครับ บึ้มอ๋อไม่โดน เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คันหนึ่ง อ๋อ บึ้มโอ้ยไฟไฟแล้วไฟแล้ว อ๋อเอายังไงยังไงเอายังไงเอาซัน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 อุ้ยเอ้ยมันมันหันหัวมาแล้วมึงอย่าหันหัวมันนะเว้ยเฮ้ย เอายังไงยังไง อ๋อแบะเรียบร้อยไฟไม่ทัน ของกูไวกว่านะครับ อ่ะอีกแล้วนะครับอีกแล้วไอ้ไอ้ป้อมปืนป้อมปืนไอ้ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนเหรอ เอ้ยเอ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไอ้นี่อันตรายอีนี่อันตราย อุ้ย อืมไป เลือดเหลือสามสิบสามนะครับตอนนี้ ชักจะยังไงยังไงแล้วนะครับ เออนะครับก็นะครับวะไอ้เหี้ย อ่ะ บึ้มเละตรงนี้มาอีกสองคัน จำได้ อ๋อบึ้มอ๋อหลบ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 ก่อนหลบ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 ก่อนอย่าหยุดอย่าอย่าทำเป็นเป้านิ่ง บึ้มไปแล้วคันหนึ่งครับ บึ้มอุ้ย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  อ่าไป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 อุ้ยอุ้ยต้อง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 มีต้องมีเบี่ยงต้องมีเบี่ยงต้องมีเบี่ยง ต้องมีเลี้ยวบ้างไม่ไม่ให้เขาจับทางได้เออไปได้แล้วไป ไอ้พวกนี้ยิงไปทำอะไรไม่ได้หรอก ไปเข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง ลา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  ตรงนี้ตรงนี้ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีเออรถถังอยู่คันหนึ่ง อันตรายอยู่พอสมควรนะฮะ นี่ไงอืมเอ้ยเอ้ยถอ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 ยล่นถอยล่นถอยล่นถอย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  อืมเรียบร้อยเละไปต่ออุ้ยป้อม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  อืมไป กระจอกมากเลยว่ะ โอ้ยจะถอยหลังทำไมวะไปต่อดิ เออ ลาลา รู้สึกฟินจุงเบยโอ้โห กี่ตัววะเนี่ยกี่ตัวเหยียบแม่งเหยียบแม่งเหยียบแม่งให้ตายหมดอันนี้นอนนอนยิงนอนยิงเหรออยากนอนแบบตลอดชีวิตไหมได้จัดให้เรียบร้อย โอ้โหผ่านแล้วเหรอเนี่ยสุดยอดอือ อะไรกันผ่านแล้วเหรอวะเนี่ยมีแค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้โห แป๊บเดียวเองเว้ยเฮ้ย โอเคครับ part นี้ มันมีแค่นี้ครับเอาเข้านี้แล้วกัน อย่าเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับโอ้โหทำไมมันจบไวจังเลยวะ